สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเช่นเคยเลยครับวันนี้มาเกี่ยวกับประเด็นของตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกกันอีกแล้วเลยครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของช้างป่าหวยค่าแข้งหรือทัพอุทัยธานี FC เลยครับเมื่อล่าสุดเลยครับมีรายงานออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทัพอุทัยนั้นครับเตรียมที่จะคว้ากองกลางชาวไนจีเรียครับจากทีมลีกของทางด้านสเปนเลยเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของอุทัยธานี FC นั้นครับทีมอันดับที่ 9 ของตารางฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2024 ครับได้เตรียมที่จะปิดดีลคว้าตัวนักเตะที่มีชื่อว่าราม่อน อาซีซเลยครับกองกลางชาวไนจีเรียจากสโมสรโนเบนดา CF ทีมในลีกของสเปนเข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าโดยแข้งวัย 32 ปีนั้นครับก็เคยติดทีมชาติไนจีเรียครับชุดใหญ่เมื่อปี 2014 ลงเล่นไปทั้งหมด 6 นัดโดยเจ้าตัวนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งกับสโมสรอัลเบเรียและกรานาดาลงเล่นในศึกลาลิกาสเปนครับไปทั้งหมด 71 นัดยิงไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในระหว่างฤดูกาล 2013 จนถึงฤดูกาล 2014 กับอัลเบเรียและฤดูกาล 2019 จนถึงฤดูกาล 2020 กับทีมอย่างทางด้านกรานาดานั่นเองนะครับโดยสำหรับทางฝั่งของราม่อน อาซีซนั้นครับอดีตเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมเดียวกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเลยครับสมัยค้าแข่งกับสโมสรอัลเมเรียเมื่อช่วง 10 ปีก่อนครับโดยทางฝั่งของทางด้านอาซีซนั้นครับได้ผ่านเวทีลีกสเปนมาแล้วทั้งลาลิกา ลาลิกา 2 เซกุนดาดิวิชั่นเบและโกปาเดเรเลยครับทั้งหมด 272 นัดยิงไปถึง 15 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับอำลาไปอีกหนึ่งคนเลยครับอย่างทางฝั่งของทศวรรษลิมวรเสถียรครับถือว่าเป็นกองกลางคนสำคัญอยู่ช่วงหนึ่งของทางฝั่งของ BU เลยครับเมื่อทางฝั่งของทศวรรษนั้นครับออกมาโพสต์อำลาแบงค็อกยูไนเต็ดครับหลังจบศึกบอลรีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของตาดันเจ้าปิงนั้นครับก็ได้ออกมาเขียนข้อความอะไรครับว่าขอบคุณสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่ดูแลผมมาตลอด7 ปีขอบคุณคุณกระจรพี่นุ่นที่เอ็นดูผมขอบคุณแฟนบอลที่คอยส่งกำลังใจให้กับผมมาตลอด TL 28 นั่นเองครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของทศวรรษลิมวรเสถียรนั้นครับย้ายเข้ามาร่วมทีมแบงค็อกเมื่อฤดูกาล 2018 จากเมืองทองยูไนเต็ดก่อนที่จะอยู่ยาวนานครับจนได้เล่นให้กับสโมสรครบ 200 นัดไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานอกจากนี้ครับยังเคยเป็นส่วนหนึ่งเลยครับในการช่วยทีมคว้าแชมป์ช้างเอฟเอคัพ 2023 ได้อีกด้วยเลยครับก็ต้องติดตามมันต่อไปเลยครับว่าทางฝั่งของเจ้าปิงทศวรรษนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในทีมไหนในฤดูกาล 2025 กันต่อไปเลยครับข่าวสารต่อไปครับเดินเครื่องกันต่อเลยครับอย่างน้องใหม่หน้าเก่าอย่างชลบุรี เอฟซี เลยครับหลังจากไปปิดดิวจอร์จฟริเป้ครับล่าสุดก็มีรายงานเลยครับว่าเตรียมที่จะคว้าตัวทางฝั่งของอดีตแนวรุกจากสโมสรกริมสบีทาวน์ทีมในลีกรองของอังกฤษครับที่ตกเป็นข่าวกับทีมในไทยลีกอีกครั้งอย่างทางฝั่งของอับโบ อิซ่านั่นเองนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านอับโบ อิซ่านั้นครับกองหน้าดีกรีทีมชาติซูดานเลยครับที่เพิ่งแยกทางกับหนองบัวพิชญ FC ไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังย้ายเข้ามาค้าแข้งในไทยลีกครับได้เพียงแค่ 6 เดือนโดยทางฝั่งของอับโบ อิซ่านั้นครับได้ตัดสินใจเลยครับย้ายเข้าไปค้าแข้งสโมสรอย่างทางด้านอัลนาเซอร์เอสซีทีมในลีกของทางด้านรูดีเบีย แทนที่เลยครับพร้อมกับฝากผลงานไว้ที่ 22 นัดทำไปได้ 6 ประตู โดยล่าสุดเลยครับก็มีรายงานออกมาเลยครับว่าแข้งวัย 29 ปีคนนี้ครับอย่างอับโบ อิซ่าเตรียมย้ายกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งเลยครับแต่เป็นไทยลีกครับโดยจะย้ายเข้ามาร่วมทีมน้องใหม่หน้าเก่าเลยครับอย่างทัพฉลามชลชลบุรี เอฟซี ในฤดูกาล 2025 ด้วยกันเลยครับข่าวสารต่อไปครับเราขอข้ามฟากไปกันที่ไทยลีก 2 กันสักหน่อยครับอย่างทางฝั่งของเจนภพ โภคีเลยครับออกมาโพสต์หาต้นสังกัดใหม่หลังหมดสัญญากับตราด FC จนจบฤดูกาล 2024 นี้แหละครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของเจ้าเจนนั้นครับในวัย 29 ปีครับฤดูกาลนี้ทำผลงานในช่วงลีกที่ 1 กับโปลิศ FC ลงเล่นในศึกไทยลีก 2 ไปทั้งหมด 3 นัดยิงไปแค่ 1 ประตูก่อนที่ในช่วงลีกที่ 2 นั้นครับย้ายกลับไปอยู่กับตราด FC ลงเล่นในลีกทั้งหมด 15 นัดทำไป 1 แอสซิสต์มีส่วนช่วยตราด FC นั้นครับลดตกชั้นได้สำเร็จก่อนที่จะหมดสัญญาและแยกทางกันด้วยดีเลยครับและล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจ้าตัวนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์รูปโปรไฟล์เลยครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆเลยครับว่าสัญญาว่างพร้อมสู้เมื่อลงสนามนั่นเองนะครับและสำหรับทางฝั่งของเจนภพ โภคีนั้นครับผ่านการติดทีมชาติไทยมาแล้วทั้งชุด U19 ปี U21 และ U23 ปีและส่วนในทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยเลยครับก็มีส่วนร่วมกับแชมป์อาเซียนคัพ 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยกันเลยครับส่วนเส้นทางการค้าแข่งกับสโมสรครับก็เคยเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านสุพรรณบุรี FC ลำปาง FC อุบลยูไนเต็ดตราด FC สมุทรสาคร FC ลำพูนวอริเออร์โปลิศเทโร FC และกลับไปอยู่กับการท่าเรือ FC อีกครั้งนั่นเองนะครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของนี้ครับอีก 2 ประเด็นเลยครับถือว่าเป็นข่าวดีก่อนที่จะแข่งขันตัวเลื่อนชั้นเลยครับจากทางฝั่งของพลังกาญจน์ FC ทีมคู่ชิงชนะเลิศครับตัวเลื่อนชั้นไปสุดท้ายกับแพร่ยูไนเต็ดล่าสุดเลยครับมีการเปิดเผยออกมาเลยครับว่าได้ผ่านการตรวจสอบใบอนุญาตสโมสรครับที่ใช้ลุยไทยลีกในฤดูกาล 2025 อย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทัพม้าเหล็กนั้นครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนมีคิวเตรียมที่จะดวลกับม้าคะนองศึกในรอบชิงตัวเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกโควตาสุดท้ายอีก 2 นัดที่เหลือ ก็คือในวันที่ 17 พฤษภาคม และ 24 พฤษภาคมนี้ด้วยกันเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับสโมสรอย่างทางด้านพลังการนั้นครับและแฟนบอลครับก็อุ่นใจได้เลยเลยครับว่าทีมนั้นครับได้ผ่านทางฝั่งของคัพไรซิ่งสามารถลุยลีกสูงสุดได้แน่นอนเหลือแค่ต้องเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดคู่แข่งด่านสุดท้ายให้ได้เท่านั้นเลยครับโดยซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของพลังการ FC ก็จะเปิดบ้านพบกับแพร่ยูไนเต็ดซะก่อนเลยครับในวันที่ 17 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือกลีบบัวจากนั้นครับก็จะกลับไปเยือนแพร่ยูไนเต็ดเลยครับที่สนามห้วยม้าสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันเลยครับในวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้เลยครับส่วนข่าวสารปิดท้ายของนี้ครับเป็นอีกหนึ่งข่าวของพลังการ FC เลยครับล่าสุดมีการรายงานออกมาเลยครับว่าได้จับมือร่วมกับ WARRIX แบรนด์กีฬาชั้นนำของไทยเลยครับรวมสนับสนุนดีไซน์และผลิตชุดแข่งขันของสโมสรรวมถึงของที่ระลึกตั้งแต่ฤดูกาล 2025 อย่างเป็นทางการเป็นต้นไปเลยครับโดยซึ่งสำหรับบริษัท WARRIX สปอร์ตจำกัดนั้นครับผู้ออกแบบและผลิตชุดแข่งขันฟุตบอลไทยทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องจับมือร่วมกับสโมสรพลังการ FC เป็น Official เลยครับรับหน้าที่ในการออกแบบผลิตและจำหน่ายชุดแข่งขันชุดฝึกซ้อมและผลิตภัณฑ์ลิขสิทธิ์ประจำฤดูกาลของสโมสรอย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2025 นี้อย่างเป็นทั่วหน้าเลยครับและการลงนามในครั้งนี้ครับก็นำมาโดยผู้บริหารของสโมสรพลังกาญจน์ FC พร้อมด้วยทางฝั่งของผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัท WARRIX สปอร์ตจำกัดมหาชนอีกด้วยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ